ซุปเปอร์ยานแม่เข้าอีกแล้วนะครับ คันนี้โคตรสุดเลขไมล์หลักร้อยคันนี้พูดเลยครับเจ้าของมือเดียวออกห้างเลขไมล์ร้อยโลนะครับมาเริ่มมาเลยดีกว่าครับ ตัวนี้เป็น BMW R หนึ่งสองห้าศูนย์ GSA HP นะครับรถคันนี้ปี ยี่สิบ นะครับครับผมไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้เลขไมล์ร้อยโลครับดูได้เลย พร้อมออกทริปยางเยิมติดรถดอกเนียน ครับดูได้เลยครับสวยงาม พูดเลยว่าสุดมากคันนี้พร้อม ปี บี เอ็ม สองใบนะครับ ครับผมเลขทะเบียนตามนี้เลยตรงรุ่นตรงรุ่น ครับผม อ่ามาดูกันครับดูแข้งฝาครอบวงครอบวาล์วสวยเอางี้รถร้อยโลไม่ต้องคุยกันเลยครับไม่มีอะไรต้องมานั่งติกัน เลขมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่กิโล มากกว่านี้ไม่ต้องไปซื้อแล้วครับหาซื้อยากมาก หนึ่งในตองอูครับคันนี้ครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับ เนียนๆเลย จัดไปครับ ที ดี Pro Bike เปิดขายในราคานะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ ไอ บี กันเข้ามา ที ดี Pro Bike รับซื้อขายบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจนะครับ เช็คกันเข้ามาผมบอกเลยครับ ที ดี Pro Bike ไม่เป็นสองรองใครเรื่อง บี เอ็ม ดูได้เลยครับ